มึงคิดไหมมึงมีแม่มีลูกมี
ไอ้ ทำแรกก่อน ปัจจุบัน
สะใจนายันปี
เอาเหล็กรองเหล็กรอง
อยู่ที่นั้น แต่เขารู้มันชอบตายเลยเพราะว่ากระเป๋าตังค์มันอยู่ด้านซ้าย
อ๋อซึ่งมันมาลวงอ่ะ
มันลวงเลยค่ะลวงแบบใจเย็นเลยลวงแบบบิดนี้ มันเห็นว่าเราขับกับผู้หญิงกับเด็กไง ถึงกันนี่มันบิดนี้กับบิดตามแล้วก็ชนมันเลยนี่
พอบิดตามถึงขับรถชนมันเลย
ปาดหน้าชนมันเลยมัน
ถึงมันไปชนเสาไฟ
ใช่ค่ะชนเสาไฟกว่ามันลมอีกทีนึงมันเจ็บแล้วก็ควัดมัน
มวก
มันลุก
ถึงกับควัดกัน
ใช่ถึงตัวซักกูไปไหน
ไม่ผมไม่ได้เอาเลยครับอันนี้ไงตายเลยถึงไม่รู้หยิบครับตรงนั้นผมไม่ทราบคือว่าเล่ดีเลยผมไม่ได้หยิบเลยไปเลยครับที่ว่าเกาเบียร์ไอ้เลยผมไม่ได้หยิบเลยไปเลย
ใช่
เปา
ผมมึงเป็นคนลวงในรถกู
ครับไม่ก็ผมเจอตรงนั้นเลยครับไม่อยาก
ถึงเอาเลย
ครับ
ปล่อยให้ถึงเอาเลย
ครับผมเอาไปยาปั้น
นี่เหรอสมองมึงคิดได้แค่นี้เหรอ ชาตินี่ถ้าลูกกูเป็นอะไรมึงบอกมาว่ากูเลี้ยงลูกกูมาไม่ใช่แค่เขากับพิษนี่ ซึ่งมึงโตแต่ไรแล้วมึงโตแต่ไรแล้วมึงอายุแต่ไรแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้นะต้องจับนะหรอกไม่ได้ไปไป
มึงอย่าใส่คำว่าดันเลยมึงมีมือมีตีนเมื่อกับกูไม่ใช่กูไม่มีมือมีตีนพ่อแม่มึงก็เกิดเมื่อกับกูเกิดโลกู นี่ตีกับโลกูไม่เป็นอะไรแต่โลกูเป็นอะไรอ่ะมึงมาบอกพ่อตัวต้อยตามตีนกูกูเอาชีวิตโลกูรับมาไม่ได้ มึงรู้ไว้กันแต่สิ่งที่มึงทำมัน มึงไปตายเลยนะกูซักมึงไปตายเลยมึงไม่ต้องอยู่แล้วมึงอยู่ไม่ทำไม